โลโลกินเนี่ยนะอย่าจิกอะ
อยู่แล้ว กินเยอะที่ก็ติดดีหน่อย
เออกินแคโรเดี๋ยวเสียวๆเนี่ยต้องหวานหน่อย
ไฮโลก็เสียวๆหน่อย
อย่าโดนสาย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว ใจเย็นๆลงไปเลยไม่พันหรอกไม่น่าพันอ่ะ เดี๋ยวต้องเล่นใจเย็นหน่อย
เปี้ยอะไรเว้ยเปี้ยเว้ย
น่าจะเปี้ยโอ้
โดนแอดเลย
แน่นอน
ย ไม่รู้กินแคโรแล้วกินเหยื่อจิก หมดแล้วตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่อะแต่ต้องหวาน ให้ทายว่ามันมันกินอันไหน เออ นั่นไงกูว่าแล้วไงไอ้ห่า
แคโรเหรอ
<laughs> มันกิน จิกไม่กัดอะมันก็ต้องกัดหนอนนี่วันนี้ จานอาร์ตมัดเร็ว
ไฮโลนะ
เออแคโรเลยหน้าจิกนี่แหละ <laughs> เหยื่อจิกด้วยแคโรด้วย นะ อยู่ตรงกลางมันกินไม่ได้
โอ้ไม้ตายมัน
<laughs> มันต้อง ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ไหม ตกปลาไม่มีอะไรตายตัวหรอก ฟ้าบแคโรจิกครับ ต้องลน ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆเล็มทีละนิด
เล็มดึงเล็มดึงเล็มดึง
เอ้ยเอาอ้อมนี่นี่ดีกว่าอ่ะ
เล็มดึงสายเอ็นออกกันนะ
เออ
อืม
ไปดึงไหมฮะ
หวนไปพันกันละ
เดี๋ยวดิ อยู่วะ
โอ้ยเฮ้ยไปแล้ว
ไปแล้วมั้ง
ไปหย่อน
ไปแล้วไปแล้ว <laughs> อยู่ก็โชคดีไป
อยู่หรือเปล่า
เอ้ยยังอยู่เว้ยยังอยู่ยังดิ้นยังดิ้น
อยู่ว่าอยู่หลุดมันแข็งอ่ะ แต่มันคงหมดแรงแล้วแหละ
ดิ้นดิ้นอยู่
พันแข็งเลย
ใจเย็น อุบัติเหตุ เกิดขึ้นได้ ปลาอะไรวะมันยังอยู่ใส่หัวต้องแดกต้องแดก โอเคมา ไปแม่งเหมือนรู้ไอ้เหี้ยพอปลดเสร็จแม่งวิ่งเลยเว้ย เดี๋ยวเรามาสู้กันต่อพักยกพักยกมา
อ่าเลย
ใช่ไหม
น่าจะใช่น่าจะใช่แต่ไม่รู้มันติดอันไหน
ไกล
แคโรเนี่ย
เออ ไม่รู้กินหนอนหรือกินเหยื่อจิก
ไม่ มองตรงแล้ว
ใหญ่อยู่เว้ย โอ้ย ขาวมาแล้วเว้ย ใหญ่อยู่สละเปล่าวะ
เอาวะ
เหมือนสละ
ตา
สละหรือเปียะ
ตานะ
เฮ้ย เปียะ
เอาไม่เปี้ยนะ
เฮ้ยเหมือนสละมากกว่า
มองไม่ออก แยกเขาแบบ
แหว่งแดกแคโรด้วยไอ้เหี้ยสวิงไว้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวถือนี่
แม่งแดกแคโรจริงๆ
นะ
ไอ้เหี้ย กินแคโรด้วยเอ้ยไอ้ฟัด ไป เล่นก่อน